หืมไอ้ขอทานหืมจะมา
โอ้
เกะกะแถวนี้ไป
โอ้ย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 
ไป ไป
โอ้ยผมขอโทษครับผมขอโทษ
ดาว ทำอะไรอ่ะ
พ่อก็ไอ้ขอทานเนี่ยมันมาเก็บขวดร้านเราอีกแล้วนะ
อย่าไปตีมัน มาเรียกมันมานี่
ไปพ่อจะเรียกอ่ะ
เฮีย ผมขอโทษนะครับเฮีย ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
อ่ะเอาไปทิ้งให้ฉันที
ได้ครับ แล้วขนมพวกนี้ล่ะครับเฮีย
เออเอาไปเถอะถือว่าช่วยๆกัน
ขอบคุณมากครับ
พ่อทำงี้จะดีเหรอ
เออนะ แกไม่รู้หรอกความจนมันน่ากลัว ไปทำงานได้แล้วไป
เฮีย สวัสดีครับ
เอ้ามาอีกแล้วเหรอวันนี้เอาอะไร
วันนี้ผมมาอุดหนุนผมมีตังค์แล้วนี่
เออดีดีงั้นอ่ะไปเลือกเลยแล้วเดี๋ยวมาจ่ายตังค์
ได้เฮีย เฮ้ยเฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ
เบาๆสิวะ เห็นไหมเนี่ยจากยี่สิบ ราคาเหลือห้าบาทแล้วเนี่ย อืม
เฮ้ย ทำงี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย เอานี่ อืม ลองทำดู จับตาดูเลยล่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ คิดเงินเฮีย นี่ฮะ
อืมขอบใจ
ไม่ได้จริงด้วยว่ะ เฮ้ย ลองดูเว้ย นี่แล้วกัน นี่ นี่ เท่าไหร่ครับเฮีย
อ๋อ ห้าบาทนม
อืมนี่ครับ ขอบคุณมากครับเฮีย
เออ ทำไมนมเดี๋ยวนี้มันขายถูกจังวะ ซองเบลอเบล่าห้าบาท เออ
เฮ้ย พี่แม่งได้ผลจริงด้วยว่ะห้าบาท
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เฮ้ยต่อไปถ้าเองขาดเหลืออะไรเนี่ย มาเอาได้เรื่อยๆเลยนะเว้ย
แต่น้ำที่บ้านผมจะหมดแล้วอ่ะพี่ พี่ไปช่วยผมเอาอีกรอบได้ปะ
ได้ดิ สบายมาก ลุยเว้ย
ไหนพี่
เฮ้ยเร็วดิเขียนเลยสิบบาทพอสิบบาท
ถูกไปป่ะพี่
เอาหน้าเร็วๆเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอก
เรียบร้อย อ่า เท่าไหร่ครับเฮีย
นี่จะซื้อจริงๆเหรอ
โอ้ซื้อดิครับเฮียยกมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ได้งั้นอ่ะ เซ็นตรงนี้ก่อน
เฮ้ยเฮียซื้อของแค่นี้ต้องเซ็นด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยแพ็คใหญ่ขนาดนี้มันต้องเซ็น
อ่า อ่าอ่า เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค งั้นทั้งหมดก็ สามพันห้าบวกค่าขนมที่เอาไปเมื่อกี้ยี่สิบบาทเป็น สามพันห้าร้อยยี่สิบบาท
ฮะ
เอ้ย เฮีย มันจะสามพันห้าได้ไงนี่ป้ายมันก็เขียนอยู่ว่าสิบบาทสิบบาทเนี่ย
เนี่ย
พวกมึงคิดว่ากูโง่เหรอฮะ ไม่รู้เหรอว่ามึงทำอะไรอ่ะนะ จ่ายมา
เอองั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้เฮีย
ไม่เอางั้นเหรอแต่มึงเซ็นไปแล้วนะ มึงต้องเอาแล้วก็ต้องจ่ายด้วยจ่ายมา
พี่เอ พี่เอช่วย เฮ้ย พี่ พี่หายไปไหนวะเนี่ย
จ่ายมา ไม่จ่ายกูยิงนะ
ครับผมจ่ายครับจ่าย